สุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอดอ่าเป็นงานบวชแห่นาคอุปสมบทบวชพระพี่น้องเด้อสามองค์สี่องค์วิชิตประถัดโพนมือสิบขึ้นสิบสี่คำพี่ต้องเนาะอ่าเป็นมือเขาวันสาเนาะ่มีเขาวันสาวิชิตสี่คำนี่ทุกๆวัดของเมืองสุโขท้องต้องมาคุบาอาจารย์ต้องมาเขาวันสาอยู่วัดปทัดโพนเนาะร่วมกันนาะกับพีการแห่นาคบวชนาคแต่ว่าบวช ทำมันเป็น,น,น,รน,นพระเถอะเนาะทำมันม้วน,น,นพี่น้องมันม้วนมันม้วนไปพี่น้องมันม้วนไปเนาะอา่าตอนนี้กำลังแห่อา่าสามันเรียนบวชเป็นพระเรื่าอุปโภคอ่าเรื่าอุปสมบทพี่น้องเฮากำลังแห่ผมแห่อ้อมล้านพระธาตุโพนพี่น้องเนาะอา่า ได้สามหอบเนาะเพราะว่าปกติมันจะแห่อ้อมสิมนันเนาะมันยินได้ว่าวัดประทัดพลเป็นองค์ประทัดซักซิดก็เลยแห่อ้อมประทัดพลแทนสิบพุทธชิมมะเนาะแห่สามห่อแล้วก็มีที่ขึ้นเตียงหรือว่าขึ้นสเส้นน้ำหนักพระทางกระนอพเขามีคุบา,า,าร์จันก็นกนคือเนื้ทา,านใหญ่เจ้าคณะเมืองเนาะเนื้ทา,า,านทองดำจันทวงศ์ประธานอุปศเมืองสซพู้ทอง หลักการัน uh, like, ีฐานคำเคนสัญญาสอนห้องประธานอบพสอบเมืองสมุทรทองเป็นเข้าพน่น้องจะกับถักแถมเป็นผักอุปสาเมืองสมุทรทองนั่มพี่น้องอ่าบวชถึงผ้าสามองค์พี่น้องสามองค์นี่น้องเด้อเด็กเห็นบอกโอ้พระอาจารย์สอนเพชรมันจะเสียเจ้าธิการวัดอยู่เบื้องขวามือนี่ยคนไทยขีดเขาอยู่อ่าอ่ะไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆเนาะอ้อมประถัดโพนอ้อมล้านประถัดโพนทั้งด้านลุ่มเถียงเนาะ อาถุผู้ใดเห็นแล้วผู้ใดข้ามาเบิ่งมาส้มผู้ใดมากดไลค์กดแชร์กดนสับสไครต์ในช่องยูทูปไปอีกหน่อยเย็นคลินไปแลกก็ขอให้มีแต่โชคแต่หมานลำด้วยผู้ทุกคนเด็กพี่น้องเด้ออ่ายิ่ขึ้นไปอ่ากดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในคลิปบากอีน้อยชาแนลเด็กพี่น้องเด้อตอนนี้เฮาก็ได้บบนน้ำกันพี่น้องขอยเด็กบนหลายๆลผู้ใดขับมาเบิ่งแล้วคนไหลคนแชรกออกไปพี่น้องโอ้ยเป็นบนเป็นกุศลนน้ำกันเด้กพี่น้องเด้อนั่น น้องเฮาปีหนึ่งมีเธอหนึ่งเพราะเธอปีหนึ 3, ่งบ่มบีซ้ำพี่น้องเฮาจ้าจักปีมีเธอหนึ่งถิมีอุปสมบทน่องอ่าสมบันเนีบวชเป็นพระบวชเป็นเน่าพออ่านน่องสามองค์สี่องค์เออเป็นสันยิงไซแน่นเป็นวะได้น่ะมีผู้อ่าเบกขาเมง้งอ่าไซเนียนซีอ่าซีด้าดน่องอ่าเ่็นกระสีมีนั่งอยู่ในหันถือ กันตาลบัดถือบาทน่องอุ้มบาทน่องแล้วก็ธงไาหรือว่าย่ามเปเนไงอ่ะก็อลไรก็แช่ออกไปพี่น้องมักก็เลยถื่อใจก็ะแช่หายไปนอนเพี่น้องเด้อก็มีออกตอนหยาดนุ่มเบิร์ดถูกสามสิบแปดหมู่บ้านพี่น้องเขาเมืองเซผู้ทองมาเห็นน้ำกันโอ้ยเป็นทีมากนะลายตาหลวงหลายไพ่มากพี่น้องเขาสาธุสาธุสาธุอุปโภคภัณฑ์ได้เพี่น้องเด้อ อ่ะคนอหไก็แชร์อาไปเพื่น้องเป็นบญเป็นกุุนจกัดนอกแถวนอก้ก็เสาเหมนเียว

ก,ก,ก็นนเอ้อยนั่นได้รถทีบไหม่บีลงมานำแม่เฮยได้เน้อเป็นไรชื่อหมูอัดทอปิสัต

Ông mong sao mà nằm ngay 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 thám chím, đuổi, <laughs> đuổi gì đấy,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  เสียงกี่อยงที่มันจะปัญหาปล่าจ่อมาจ่อลูใหญ่จ้ะอ้าวพี่น้องตอนนี้กำลังแห่สีขึ้นสินพี่น้องเนี่ยนะพี่นบ่โอ้ยโยกเป็นโยกพี่น้องเอ้าโยกกันเข้าไปพี่น้องโยกกันเข้าไปอ้าวบวญสืบำกันพี่น้องแล้วก็ได้บุญกุศลกันเถียงเด้อฝากกว้ลยรถแท็กซีแล้วกันพี่น้องเฮาอ่าองค์ที่สองพี่น้องเห็นบ่องค์ที่สองเด้อองค์ที่สามองค์ที่สี่มีสี่องค์เนาะพี่น้องเนาะ อาตามหลังคุณแม่ครูบาอาจารย์น้ำหนักพระทางโดยยฉพะทางทองดั่เดตอดทะวงและพระอาจารย์คำเคน,น,เคย,นยังทางคำเคนจะยังสอนอโยกเข้าไปพี่น้องเฮาอันน้องโปรซโปรซเฮาเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะอ่าจ้างหน่อยอันบ้านน้องเกษตรอันรัพระจากพี่น้องไปคิดกันเป็นขึ้นซิมเรียบร้อยกับจะได้อ่าจะได้อุปสมบทหรือว่าบวชเนาะก็เป็นพระเนาะเอ้าพี่น,อออนอออ้องเฮาเอาองค์ที่หนึ่งขินแล้วลงแล้วเนาะอ่า องค์ที่สองลงแล้วพี่น้องเนี่ยองค์ที่สองลงแล้วยังองค์ที่สามองค์ที่สามองค์ที่สี่พี่น้อง,เอ,งเ,เอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอ้าบอลสศึกเปต่อพี่น้อง อ่นะไม่หอดีพี่น้องบายน้อยก็สิได้รับพอจ่าเพียงไปก่อนสำหรับคลิปนี้บายน้อยขอกล่าวค้า่าสบายดีพี่น้องสบายดี